สวัสดีครับ วันนี้ผมจะซื้อของให้คน ลุงเขานอนอยู่นะครับ ผมซื้อให้แกทุกวันเลยเอ่อวันนี้ผมซื้อให้แกอีกนะครับมาซื้อข้าวให้แกผมไม่ได้รวยอะไรมากมายแต่ว่าอยากแบ่งปันให้แกนะครับเห็นแกนอนอยู่ จะไปถามแกด้วยว่าแกมาจากที่ไหน แกนอนอยู่นะครับ แกนอนอยู่ตรงนี้แกมาอยู่ที่นี่ประมาณอาทิตย์นึงได้แล้วครับ ลุง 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 กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง ฮะ เอาข้าวไหม
ขอบคุณครับ
เอาน้ำกับข้าว ลุงบ้านอยู่ที่ไหนอะครับ
ก็เจอผมอยู่กำแพงเพชร
กำแพงเพชรแล้วมาทำอะไร
แล้วเคยผมคนพัทลุงครับ
แล้ว เห็นเมื่อก่อนไม่เคยเห็นเลย
ผมมาผมมากับเพื่อนไง เพื่อนพามาหาทำงานไง ผมบอกเขารถให้ พอมาพอมาถึงนี่ ประมาณสามสี่วันพอตังค์ผมหมดเพื่อนผมก็หนี
แล้วจะกลับบ้านไหม
ผมก็อยากกลับอะครับ
เดี๋ยวจะจะกลับบ้านไหมหรือว่ายังไงบ้านอยู่กำแพงเพชรใช่ไหม ถ้าว่าซื้อตั๋วรถจากนี่ถึงบ้านนี่ ตอนเดียวถึงไหมหรือว่าต้องไปลงกรุงเทพก่อน
ลงไปกรุงเทพก่อน
เดี๋ยวถ้าซื้อไปให้แล้วลงกรุงเทพนี่ลำบากเรา ลุงอยากกลับบ้านใช่ไหม
ไปผมก็ไปกรุงเทพแต่ผมจะ ลองโทรไปหาเถ้าแก่ดูไม่รู้โรงงานเขาเปิดยังไม่รู้
เดี๋ยวเมื่อก่อนลุงพักอยู่ที่ไหน
ผมมาผมก็นอนที่ตามศาลาเนี่ยครับ
อ๋อคือเมื่อก่อนเมื่อก่อนมาทำตั้งใจมาทำงานที่ไหน
ที่นี่ครับ ผมมากับเพื่อนไง แต่นี่พองานก็ไม่ได้พอตังค์หมดก็เพื่อนก็ไป ไม่รู้อยู่ไหน
โอ้เดี๋ยวผมว่าว่าจะถามอยู่หลายวันแล้วเดี๋ยวถ้าว่าพรุ่งนี้ไปเอา ข้าวที่ร้านขนมครกเลยนะ
นี่นะครับ
ที่ร้านขนมครกนะที่ผมขายขนมครกอยู่นะ
อ๋อครับครับ
ลุงก็ถ้าว่าไม่มีข้าวกินก็ไปไปบอกนะ
ครับ เช้าเอาได้ร้านข้าวแกงเช้า
ไม่ ไม่ถ้าว่าจะกลับบ้านถ้า ถ้าลุงคิดว่าจะกลับบ้านเดี๋ยวจะเอาค่ารถให้ อยากกลับบ้านไหมอะ
ก็อยากกลับเหมือนกันครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้คำตอบอีกทีนะ ว่าจะจะกลับบ้านแล้วยังไงผมจะซื้อซื้อตั๋วรถให้ แล้วเพื่อนไม่ไม่มีแล้วใช่ไหมที่นี่
ไม่มีครับ
มีเพื่อนอยู่แล้วที่นี่
ครับไม่มีครับ
แล้วใครเป็นอยู่อยู่ที่พัทลุงอะลุง
น้าเขยครับแล้วมีตารางไง
อ๋อแล้วไม่ไปหน้าหานักเลยอ่ะ
เข้าแกยาก เวลาถ้าพี่น้องแกไม่มาก็ แบบนี้ พูดยากอ่ะ มันทำไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วไง
โอ้ครับ
ลำบากนะ
มาเห็นนอนเพิ่งไม่เคยเห็นเลยเมื่อก่อน
ละลาย น้ำหมอ
อ๋ออยู่ที่ศาลาหน้ามอ
ครับ
กำแพงเพชร ไม่แต่พรุ่งนี้ถ้าว่าไม่มีข้าวไม่มีข้าวกินผมก็ไปบอกที่ร้านนะ โอเคครับไปก่อน ครับผมครับ ครับผมลุงกินกับแมงเพชรครับผม เอ่อเดี๋ยวลองถามพรุ่งนี้จะ ลองนั่นดูก่อนนะครับ ว่าค่ารถเท่าไหร่จะออกค่ารถได้แก่ผมก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ โอเคครับ สวัสดีครับ